สวัสดีค่ะ Welcome to Channel Uri in UK สำบายดีสุผู้สุคนเนาะจ้าสวัสดีพี่น้องชาวไทยที่อยู่เมืองไทยแล้วก็พี่น้องชาวไทยที่อยู่ทั่วโลกเลยเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้อุ้มได้รับข่าวร้ายค่ะพี่น้อง ทุกคนคงจะเป็น FC หรือว่าเป็นหมู่อยู่ใน YouTube กับ พี่กุ้งเนาะจ้ายายกุ้งพานัวช่องยายกุ้งพานัวเนาะจ้าเนาะ อุ้มได้รับข่าวมื้อนี้ว่า พี่เพิ่นเสียชีวิตค่ะ พี่เพิ่นเสียชีวิตด้วยโควิด19เนาะค่ะเนาะ เป็นข่าวที่เศร้า เพราะว่าอุ้มกับเพิ่นก็ เคยไปมาหาสู่กัน พี่เพิ่นมาเยี่ยมอุ้มเนาะมาหาอุ้มกับสามี ขับรถไกลไกล4 ชั่วโมงก็ขับมาหาอุ้ม ตอนนั้นอุ้มก็กับพี่กุ้งเริ่มทำ YouTube ใหม่ๆค่ะ เมื่อปีกาย เริ่มทำ YouTube ใหม่ๆก็ติดต่อกันเรื่อยๆมาแล้วบัดนี้พี่เพิ่น เฮ็ด YouTube บ่ค่อยเก่งเรื่องโซเชียลเพิ่นบ่ค่อยเป็นปานใดเพิ่นก็เลยมาให้อุ้มหัดให้ว่าเฮ็ดรูปจั่งใดส่งรูปจั่งใดอุ้มก็เฮ็ด intro โน่นนี่นั่นส่งรูปให้พี่กุ้งซอยพี่กุ้งหลายๆอย่าง ซึ่งเฮามีความจริงใจต่อกัน มีความรู้สึกที่ดีต่อกันเนาะค่ะเนาะแล้วบัดนี้ มื้อหนึ่งพี่เพิ่นหายไป พี่เพิ่นเงียบ อุ้มก็บ่เข้าใจว่าอุ้มเฮ็ดอิหยังผิด หรือว่าเฮาเป็นอิหยังเพิ่นคือเงียบไป แต่ว่าอุ้มก็บ่ได้คิดอิหยังหลายเนาะค่ะเนาะเพิ่นอาจจะยุ่งคิดแค่นั้นเออเพิ่นอาจจะยุ่ง พอมามื้อนี้ได้ยินข่าวว่าพี่เพิ่นเสีย อุ้มใจหาย ใจหายว่า เฮายังบ่ได้คุยกันยังบ่ได้เคลียร์กันเลยว่ามันเกิดอิหยังขึ้นระหว่างเฮา แล้วพี่เพิ่นก็เสีย พี่เพิ่นไปแล้ว อุ้มเสียใจ อุ้มเสียใจ เสียใจมากเลยบ่ได้คุยนำพี่เพิ่น พี่เพิ่นป่วยเพิ่นก็เงียบเพิ่นบ่บอกไผเลยแล้วอยู่ๆเพิ่นก็มาเสียชีวิต ซึ่งอุ้มรู้ข่าวในจาก Facebook หนังสือพิมพ์เพจของแอมไทยค่ะ แล้วก็หมู่อีกผู้หนึ่งเพิ่นโพสต์ใน Facebook อุ้มบ่ค่อยเล่น Facebook จ้ะอุ้มก็เลยบ่ค่อย ฮู้อีหยังปานใดบัดนี้มื้อนี้จักคิดจั่งใดบุเข้าไปใน Facebook ไปเห็นเพจ ว่าพี่กุ้งเสียอุ้มตกใจเลย ตกใจมากๆเลยว่าพี่กุ้งเสียชีวิตย้อนว่า ติดโควิด19เป็นโควิด19เนาะจ้ะติดเชื้อไวรัส ซึ่งระยะเวลาสั้นๆมากๆเลยพี่กุ้งทำคลิปสุดท้ายวันที่25มีนา ที่ผ่านมาแล้วพี่เพิ่นก็ป่วยแค่2-3อาทิตย์แล้วพี่เพิ่นก็เสียเลยจ้ะ ไวมากๆเลยค่ะพี่น้อง เป็นอีหยังที่ใจหายใจหายมาก นี่ค่ะ อุ้มมีคลิปอยู่คลิปที่พี่กุ้งมาเที่ยวบ้านอุ้มเนาะค่ะเนาะ มายามน้อง
สวัสดีค่ะ วันนี้ยายกุ้งพานัวไลฟ์สไตล์มาอีกแล้วค่ะ วันนี้ยายกุ้งได้มา อยู่สถานที่สวยงามแห่งหนึ่ง คือช่องบ้านของน้องอุไรช่อง น้องอุไร in UK นะคะ วันนี้ยายกุ้งมาถึงหลังบ้านเลยก็มาเจอพ่อปู่นะคะ
You get to temple much or
สวัสดีค่ะพ่อปู่เนาะวันนี้มาขอความช่วยเหลือจากพ่อปู่ค่ะ อยากให้เพื่อนๆมาชมสวนหลังบ้าน
Not a lot, because there isn't really anything around
สวยมากค่ะ แล้วก็วันนี้มาขอความ
for us.
ช่วยเหลือน้องเข้าด้านการ
Well, I think
ทำ YouTube รูปภาพตกแต่งต่างๆเนาะ
somewhere over the Norwich, which
แล้วก็ น้องก็ได้ทำ
sometimes we go. I think
อาหาร
when the king died,
หมูกระทะเลี้ยง
obviously
อร่อยสุดๆเลย น้องเขาเป็นคนมีน้ำใจมากๆ
we went over
เรารู้จักกัน
to there
ในโลกออนไลน์คือรู้จักกันใน Facebook ก่อน
and so
แล้วก็ได้
sort of ongoing
ค้าขาย การออนไลน์นะคะ พวกเสื้อผ้าเครื่องสำอางอะไรแบบนี้
sort of his
ก็รู้จักติดต่อกันมาเรื่อยๆจนมาถึงการทำ
ceremony, I suppose.
YouTube ก็ยังมาเป็นเพื่อนกันอีก แล้ววันนี้ได้มาเยี่ยมชม
Lasted quite some time, that, didn't it?
ดีสุดๆน้องเขาเป็นคนมีน้ำใจมากยายกุ้งรู้สึก
Yeah, that's right.
There's one in Wimbledon somewhere.
ภาคภูมิใจ
Yeah,
อย่างหนึ่งคือมาถึงบ้านปุ๊บเตรียมอาหารรอเลย ได้ทำหมูย่าง มีทั้งหมูสดหมูสามชั้นอร่อยมาก มีน้ำใจแบบรีบทำทั้ง ได้กาแฟแบบ
You been going to Thailand some time before you met.
ชื่น ใจ เตรียมพร้อมสำหรับคนที่เดินทางไกลมาถึง 4 ชั่วโมง
I've been over there about
ที่จะมาหากันเนี่ย
4 or 5 times.
มิตรสัมพันธ์ที่ดีจริงๆ
So I
ถึงพามาเจอกันจนได้เนาะ
had another bit of time
น้องเป็น คนมีน้ำใจมากนะคะ ขอบคุณ
with girlfriend
สำหรับวันนี้ที่
before.
ใช้เวลา 4 ชั่วโมงที่มาหากัน ไม่เสียดาย เวลาตรงนั้นเลย
I think
ขอบคุณจริงๆค่ะ
about 8, 9 years ago, I suppose,
ต่อจากนี้เนาะ นอกจากกินอาหารเสร็จแล้ว
with the
เราก็ได้มานั่งคุยกันอีก
Mm-hmm.
น้องก็ได้แนะนำการทำ
2012. But
YouTube ของยายกุ้งนะคะยายกุ้งก็มีความรู้ด้านนี้นิดหน่อย น้องก็แนะนำหลายๆ อย่าง เช่น แนะนำการแต่งภาพ
2004.
การเขียนหรือการให้
yeah,
I married to the UK Scarborough.
คอนเทนต์ดีๆ วันนี้
I see.
ยายกุ้งก็เลยมีความรู้สึกว่าดีใจที่ได้เจอ
Yeah.
เลยเริ่มแล้ว
และได้รู้จักน้อง ค่ะ
อร่อยอร่อยแซ่บนัวนำกันเนาะ
ด้วยกัน
นี่พี่กุ้ง มาไกลไกล
มาอร่อยด้วยกันค่ะมาอร่อยด้วยกัน
มาไกลขับรถกี่ชั่วโมงพี่กุ้ง
4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงกว่า
ปาด
ออกมาตั้งแต่ 7:30นะ มาถึงนี่ก็เที่ยงแล้ว
ปาดขับมาราธอนเนาะ
มาราธอน
เออน่าเหนื่อย
มาหาช่องน้องอุไรใน UK
<laughs>
เยี่ยมเยี่ยม
รักกันจริงตั้งไกลยังขับรถมา
รักจริงใช่ใช่
4 hour driving
Yeah.
yeah my god เตาเริ่มเดือดแล้วเดี๋ยวยายกุ้งพานัวจะพากิน
กินแซ่บๆเด้
ย่างเกาหลี
อ
อยู่ที่เมืองไทยมันหากินง่าย แล้วคนไทยก็คิดว่ามันแค่ easy food เป็นอาหารง่ายๆเนาะแต่ที่อังกฤษเราเนาะ
ยากนะ
หาอากาศกินอย่างนี้ยากนะ
ยากแล้วก็หาอุปกรณ์แล้วก็
ใช่
ผักก็มีเท่าที่เมืองนี้มีเนาะถูกไหม
ใช่ใช่
Took a week's holiday doing all this.
Mm, yeah.
It was,
Mm.
ใส่ไข่เลยเรื่องพี่กุ้ง
ใส่หมดเลยปะเนาะ
ใส่เลยค่ะโรยรอบๆเลย
all by yourself, it was hard work.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
นี่
Took some of
ยายกุ้งพานัวมาเอง
down there.
Okay.
This way the
รับรอง แซ่บรับรองนัวนัว
come from.
มาเด้อพี่น้องแซ่บแซ่บนัวนัวน้ำกัน
Yeah.
มันว่า แซ่บหลายเด้อแซ่บหลาย
มา ยามน้อง ก็คุยนำเพิ่นว่าเราเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันนะ บ่นึกบ่ฝันว่ามันจะเกิดกับคนใกล้โตเนาะค่ะเนาะมันใจหาย ใจหายมากๆเลยใจหายอีหลี ถึงเพิ่นสิบ่แม่นญาติพี่น้องเฮาโดยตรงแต่ว่าก็เป็นกัลยาณมิตรเป็นหมู่ที่ไปมาหาสู่ที่เคยคุยกัน ที่เคยปรึกษาเรื่องโน่นนี่นั่นนำกัน เนาะค่ะเนาะ นี่เนาะเขาว่า life is too short ชีวิตคนเฮามันสั้น มีอีหยัง ตอนมีชีวิตอยู่ให้เคลียร์กันให้เว้ากันบอกฮักกันอย่าสร้างเสียเวลาสร้างกัน มีอีหยังให้เคลียร์ตอนยังมีชีวิตให้เว้ากันให้คุยกันให้เคลียร์กันให้มันจบพ่อเพิ่นเสียแล้วก็บ่ทันได้คุยฮอดกันว่าเป็นอีหยังเกิดอีหยังขึ้นพี่เพิ่นป่วยก็บ่รู้เรื่อง แล้วมานั่งเสียใจภายหลังเป็นจั่งซี้ล่ะโอ้ยอุ้ม ถ้าอุ้มมีโอกาสอุ้มจะไปเฮ็ดบุญให้พี่กุ้ง อุ้มจะพยายามสวดมนต์แผ่เมตตาให้พี่กุ้งขอให้พี่กุ้งไปสู่สุคติไปสู่ภพภูมิที่ดี เมื่อสุขแล้วขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกข์ก็ขอให้พ้นทุกข์เด้อพี่กุ้ง เนาะเฮาก็มารวมไว้อาลัยให้พี่กุ้งเนาะค่ะเนาะ ชาวยูทูบเบอร์หมู่ที่ทำยูทูบเบอร์ที่เป็นหมู่กับพี่กุ้งในทาง YouTube บ่ว่าจะเป็น แฟนคลับพี่กุ้งก็มารวมไว้อาลัยให้พี่กุ้งเนาะค่ะเนาะให้พี่กุ้งไปสู่ภพภูมิที่ดี ให้พี่กุ้งวิญญาณพี่กุ้งไปสู่สุคติเนาะจ้ะ ไผมีโอกาสก็ไปทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้พี่กุ้งเด้อจ้าช่วงนี้ ทางอังกฤษวัดก็ปิดค่ะไปบ่ได้ทางเมืองไทยผู้ใดมีโอกาสได้ไปวัดก็ทำบุญฝากทำบุญให้ได้พี่กุ้งเลยเด้อจ้า จังใดก็ คลิปนี้ก็ขอฝากส่ำนี้ล่ะค่ะอุ้มก็แค่มา อยากจะมาบอกพี่น้อง มาสื่อข่าวให้พี่น้องได้รับฟังรับชมกันซื่อๆว่ายูทูบเบอร์ที่ดีของเฮาคนหนึ่งอ่ะเสียชีวิตไปแล้วเนาะจ้ะเนาะจังใดก็ขอให้พี่น้องระมัดระวัง การใช้ชีวิต ในช่วงนี้เนาะจ้ะโควิด เป็นง่ายแล้วก็ตายง่ายนำ ระมัดระวังกันให้ดีขอให้ปลอดโรคปลอดภัยกันทุกๆคนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ